ตอนนี้นะผมเดินเข้ามาเรื่อยๆนั่นคือว่าถนนตรงกลางเนี่ยเขาพร้อมให้กับนักแสดงนะทั้ง9ชนเผ่าครับเป็นพันคนเลยแล้วเมื่อกี้ผมเห็นทั้งสองฝั่งนะเขาเตรียมตัวกันอยู่นะฮะ แล้วก็ตรงข้างหน้าที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็นทางด้านแกนนำนะฮะของแขวงของส่วนกลางที่เข้ามาร่วมกันนะฮะที่เข้ามาร่วมกันพิธีเปิด แล้วตอนนี้นะครับใกล้ถึงเวลาแล้วนะครับนั่นคือแกนนำศูนย์การพรรคนะครับโดยมีท่านบุญทองจิตมณีรองประธานประเทศท่านวันไซผ่องสวรรค์เจ้าแขวงคำม่วน และท่านนางสอนสวรรค์เวียเกตกรรมการศูนย์การพรรครัฐมนตรีกระทรวงแถลงข่าววัฒนธรรมและการท่องเที่ยวก็ได้เยี่ยมชมระหว่างบูธนะครับนั่นคือของดีประจำแขวงนั่นเองไม่ว่าจะเป็นสินค้าหัตถกรรมนะฮะและของดีประจำแขวงซึ่ง คณะแกนนำทั้งหลายแหล่ก็ได้เดินทางเข้ามานะฮะและได้เยี่ยมชมในแต่ละบูธตอนนี้ผมมาอยู่ที่บ้านเซียงหวางนะบ้านเซียงหวางแขวงคำม่วนมีเฝอ
ใช่ค่ะ
ขนมป่านอันนี้ผมชอบเด้อขนมป่านนี่เคยมาที่คำม่วนแล้วต้องมากินขนมป่าน
ป่า
ใช่ปะ ใช่ โอ้ยชิมเลย
เลย
ชิมเลยจำได้เลยคราวที่แล้วผมมาคำม่วนผมซื้อไปฝากน้องๆที่นครหลวงเวียงจันทร์ด้วยนะแต่หิ้วบ่ไหว <laughs> เยอะมากเลย นะขนมป่านนี้สัญลักษณ์เลยนะ
ใช่ค่ะ ค่ะจับอย่างนี้ค่ะมันจะได้ไม่ใช่ค่ะ
จับอย่างนี้มันจะได้ไม่เหนียว
เป็นไงคะอร่อยไหมคะ
ถ้าคุณไม่ได้มากินขนมป่านนะคุณไม่ถึงคำม่วนนะครับเขาบอก <laughs> คุณ3ก้อน 10,000 กีบ 20 บาทไม่ถึงดี3ก้อน7 บาท โอ้ถูกมากเลย
ให้คนถ่ายรูปด้วยให้คน
อันนี้เขาให้ตากล้องเด้อ ขอบใจเด้อ นี่นะของดีประจำแขวงเด้ออันนี้ของบ้านอะไรนะครับ
หนองบกเมือง
บ้านหนองบกเมืองหนองบกแขวงคำม่วนเด้อบ้านหนองบกเด้อ นี่นะเข้ามาอุดหนุนได้เด้อถ้ามาแขวงคำม่วนเด้อแล้วฝั่งนู้นคืออะไรเอ่ย อันนี้บ้านอะไร
บ้านโพนสะอาด
บ้านโพนสะอาดเด้อนี่ของดีประจำแขวงเลยนะเดี๋ยวเราจะเดินไปทั่วเลยนะเนี่ยมีทุกบ้านเลยของดีคือ ท่านเจ้าแขวงนะเขาให้กระเช้ามาอันหนึ่งนะไม่ว่าจะเป็นแจ่วนะฮะว่าจะเป็นเฝอว่าจะเป็นของอะไรอันนี้เป็นของดีประจำแขวงนะฮะ อันนี้อะไรจากบ้านไหน จากบ้านไหนครับนี่
เมืองเซบังไฟบ้านหาดน้ำเฮียง
บ้านเซบางไฟ
โดยนี่ผ้าไหมลาวนี่ผ้าไหมลาวนี่
ผมไปมาแล้วนะเซบางไฟนะ
ตำด้วยมือนี่
อันนี้เหรอตำด้วยมือเด้อ
ตำด้วยมือได้นี่ได้
ของแขวงคำม่วนเด้อ
โดยเมืองแขวงคำม่วน
แท้นะสีย้อมธรรมศาสตร์
สีธรรมชาตินะ
ธรรมศาสตร์ทอผ้าทอด้วย
โดยโอ้เห็นไหมเดินเข้ามานี้แต่ละบ้านแต่ละบ้านเลยเด้อ
มาถ่ายรูปมาถ่ายรูป ขอถ่ายรูปนะ
มาก็มา
เข้ามา
<laughs> นะฮะขณะเดียวกันก็จะได้เดินกลับเข้ามานะครับณวันนี้นะจะเกิดพิธีการหลาย ๆ อย่างนะครับ นั่นคือทางด้านโซนเผ่าทั้ง 9 โซนเผ่าครับได้มาแสดงรำฟ้อนกันอยู่ที่หน้าประธานประลัมพิธีนะครับ แล้วก็มีการแสดงศิลปะวัฒนธรรม 3 รายการครับโดยศูนย์วัฒนธรรมแขวงครับแล้วก็ท่านไซสมบูรณ์สุวรรณดารานะครับท่านเป็นหัวหน้าแถลงข่าววัฒนธรรมของแขวงครับก็ได้กล่าวพิธีเปิดงานนะครับและขณะเดียวกันท่านวันไซผ่องสวรรค์ครับท่านเป็นเจ้าแขวงของแขวงคำม่วนครับท่านก็จะกล่าวจุดประสงค์ของงานนะครับ
ແຂວງຄຳມ່ວນ ໃຫ້ນັກທ່ອງທ່ຽວມາທ່ຽວແລ້ວຢາກມາອີກ. ພ້ອມກັນນັ້ນກໍໃຫ້ເອົາໃຈໃສ່ໃນການປົກປັກຮັກສາຊັບພະຍາກອນການທ່ອງທ່ຽວດ້ານວັດທະນະທຳ, ທຳມະຊາດ ແລະ ປະຫວັດສາດໃຫ້ມີຄວາມຍືນຍົງ. ໃຫ້ຖືເອົາວຽກງານການທ່ອງທ່ຽວເປັນການສ້າງລາຍຮັບທີ່ໝັ້ນຄົງຍາວນານ ແລະ ເປັນການປະກອບສ່ວນທີ່ສຳຄັນໃນການສ້າງສາພັດທະນາປະເທດຊາດ ກໍຄືແຂວງຄຳມ່ວນຂອງພວກເຮົາໃຫ້ມີຄວາມເຕີບໃຫຍ່ຂະຫຍາຍຕົວ ແລະ ຈະເລີນກ້າວໜ້າຂຶ້ນໄປເລື້ອຍໆ.
ของการจัดพิธีการเปิดปีการท่องเที่ยว 2024 ของ Visit Lao Year ของแขวงคำม่วนนะครับ เรามาเจอของดีอีกแล้วอันเนอร์เป็นหัตถกรรมของบ้านนายาหวาย ใช่ปะเอิ้นถูกเด้ <laughs> บ้านนายาหวาย
หน้ายาวหวาย
แขวงคำม่วนเด้
เจ้า
นี่คือเด่นทางด้านหัตถกรรมจักสานนี่อ๋อเห็นไหมดูคุณหลาย ๆ เลยข้างหลังเต็มไปหมดเลย
เจ้า
นะ <laughs>
คอยก็ติดตามรายการของเจ้าตลอดเลย
อ๋อขอบใจเด้อโดยขอบใจ
เจ้า เจ้า
<laughs> นะงามเด้อถามหน่อยอันนี้ใบละเท่าไหร่
200,000 200,000เงินเฮานี่นะ
อือฮึ
400
ก็300 บาท300กว่าบาท
กว่า
200,000 กีบนะประมาณ300 นิดหน่อย340 บาท
เจ้า
โอ้ฝีมือเด้อ300กว่าบาทนี่ถูกเลยเด้อ
เดี๋ยวนี้แหละอันพวกแม่ค้าละเอาอยู่บ้านค่อยไปขายบ้านเจ้าละ
<laughs> จริงปะแม่นปะเนาะเออเนาะใช่เพราะว่างานฝีมืออย่างนี้นะแล้วก็ถูกเราไปขายที่ไทย
เจ้า
อย่างนี้แสดงว่าส่งออกไปไทยสิ
เจ้า
นี่คุณบ้านนายาหวายส่งออกเด้อไปขายที่ไทยเด้อ <laughs> อย่างที่บอกครับนั่นคือสปปลาวเนี่ยจะมีการจัดของแขวงแต่ละแขวงเนี่ยไปทั่วนะครับนั่นคือคราวนี้คือแขวงคำม่วนนะครับแขวงต่อไปผมทราบมาเดือนหน้าเนี่ยจะเป็นของสวรรณเขตครับจะเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 10 ถึง 15 ครับแล้ววันนั้นจะเป็นสวนฟันเฟสด้วยครับขณะเดียวกันของไทยเองก็มีนะครับของไทยก็คือทางด้านนครพนมนะครับ2 อาทิตย์ข้างหน้าครับ17 15 ถึง 27 ครับก็จะมีสมโภชนครพนมครับแล้วผมทราบข่าวมาครับณที่นี่แขวงคำม่วนครับก็จะมีพิธีสมโภชวัดพระธาตุศรีโคตบองครับ และณวันนั้นนะฮะจะเกิด 3 รายการใหญ่นั่นคือที่วัดภูจำปาสักด้วยครับก็จะมีสมโภชวันเดียวกันนะฮะวัดภูจำปาสักวัดพระธาตุศรีโคตบองและขณะเดียวกันคือพระธาตุพนมครับณ ปีนี้เป็นปีการท่องเที่ยวเป็นปีใหญ่ของสปปลาวครับและขณะเดียวกัน2ลุ่มแม่น้ำโขงของระหว่างไทยกับลาวเนี่ยเอื้อเฟื้อกันไปอย่างเช่นไทยมาลาวและลาวมาไทยครับไปไหนไปกันไทยลาวไปด้วยกันครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่หน้าประรำพิธีเรียบร้อยนะฮะเมื่อวานนี้ผมก็เข้ามานะครับนะตรงนี้เขาเตรียมงานไว้เกือบถึงเวลาแล้วครับเพื่อที่จะเปิดปีการท่องเที่ยวอย่างเป็นทางการของแขวงคำม่วนนะครับและขณะเดียวกันเราจะเห็นว่าทุกๆแขวงเนี่ยเขาก็จะได้เปิดปีการท่องเที่ยวเหมือนกันนะเดือนหน้าก็จะเป็นของสะหวันนะเขตต่อไปเป็นของหลวงน้ำทาเป็นของเซกองไล่ไปเรื่อยๆครับเพราะว่าปีนี้เป็นปี Visit Lao Year ครับเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวของระหว่างหมู่มิตรประเทศนะครับที่จะเข้ามาที่สปป.ลาวเนี่ยครับแล้วก็เกือบจะถึงเวลาจริงแล้วครับเพราะว่าแกนนำของทั้งสองฝั่งนะฮะได้เข้ามาเพื่อร่วมยินดีครับเราจะเห็นว่าแต่ละแขวงเนี่ยที่เข้ามาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคำม่วนเองก็ดีหรือว่าจะเป็นแขวงอื่นก็ดีนะฮะแต่ละแขวงเองเขาก็ไปช่วยไปในสถานที่ต่างๆครับเพื่อให้แต่ละแขวงนั้นคลึกครื้นครับเดี๋ยวเรารอนะรอขบวนทั้งหมดเนี่ยเข้ามาแล้วแต่ละขบวนเนี่ยเขาจะมาฟ้อนกันตรงนี้ครับ ผมได้ยินมามี9ขบวนของชนเผ่าแล้วก็มีการแสดงอย่างอื่นอีกนะเดี๋ยวเราติดตามกันไปเด้
มีประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม มีขนบธรรมเนียมฮีตคองประเพณีอันดีงาม เสียงลำพญาเป็นเอกลักษณ์ นั่นคือลำมหาไซ เป็นแขวงที่มีประวัติความเป็นมาอันยาวนาน
สบายดี สบายดี เรามาถึงบูธ BCL แล้วนะ ผมใช้ BCL One Cash Wallet ตลอดระยะทางเลยนะ แอปเดียวนี่ผมจ่ายด้วยแอปพลิเคชันอันเดียวนะ สะดวกมาก ๆ เลย แนะนำเลยเด้อให้ใช้เงินกีบและขณะเดียวกันถ้าเกิดคุณไม่สามารถแลกเงินได้ใช้แอปพลิเคชัน BCL One Cash Wallet นะ เหมือนผมไปในทุกบ่อน มีคนถามว่า ตอนนี้ผมเบิกเงินหรือเปล่า มีติดกระเป๋าไว้บ้างนิดหน่อยเองนะ แต่กลับบ้านแล้วเหลือทุกทีเลย เพราะว่าเราใช้แอปพลิเคชันของ BCL One Cash Wallet ได้ <laughs> โดย อันนี้ของ BCL นะ อันนี้เป็นอันใหม่นะ Easy กีบครับ อันใหม่เลยนะ ผมเพิ่งรู้เลย เพราะว่าก่อนหน้านี้ BCL เนี่ยต้อง register ใช่ไหมกับแอปพลิเคชัน แต่อันนี้ไม่ต้องเลยครับ เข้ามาถึงเราใช้จ่ายแล้วเขาก็หักจากบัตรเครดิตที่เรามีอยู่เลย อาจจะเป็นเดบิต อาจจะเป็นเครดิต ใช่ไหมฮะ นั่นก็คือก็ชาร์จทุกครั้งที่เราใช้เงิน เพราะฉะนั้นไม่ต้องโอนเงินเข้ามาแค่โหลดแอปอ๋ออันใหม่เด้อเพื่อความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวนะ ใครจะเข้ามาลาวตอนนี้ผมมีความรู้สึกสะดวกมากเลย เพราะว่าปีนี้เป็นปี Visit Lao Year 2024 ครับ
เก็บกระเป๋าออกเดินทาง พร้อมด้วยความตั้งใจ ออกไปผจญภัย เรียนรู้ชีวิตจริง เจอผู้คนมากมาย หลากหลายวัฒนธรรม จะเก็บเอาความทรงจำ เพื่อกลับไปบอกใครทุกคน ได้มาเจอ กันกับเธอ เราเดินทางไปด้วยกัน ใจฉันแอบบอกว่าอยากจะอยู่ตรงนี้ ไม่ไปไหน ฉันอยากจะหลงทางอยู่กับเธอ ไม่อยากจะเจอทางออก เพราะคิดถึงเธอตลอดอยากกอดเธอเอาไว้ ฉันตกหลุมรักเธอจนหมดใจ ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกัน ไปไทยมาลาว ไปไหนไปกัน ไทยลาว together เดินทางไปได้พบเจอ อัตตปือเซกองหลวงน้ำทา เจอแม่ตู้อุดมไซ เสียงควางและสาลาวัน ลึกเข้าไปชัยสมบูรณ์ หลวงพระบางจำปาสัก ของดียังมีอีกมากมายผจญภัยด้วยใจครื้นเครง ได้มาเจอ กันกับเธอ เราเดินทางไปด้วยกัน ใจฉันแอบบอกว่าอยากจะอยู่ตรงนี้ ไม่ไปไหน ฉันอยากจะหลงทางอยู่กับเธอ ไม่อยากจะเจอทางออก เพราะคิดถึงเธอตลอดอยากกอดเธอเอาไว้ ฉันตกหลุมรักเธอจนหมดใจ ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกัน ไปไทยมาลาว ไปไหนไปกัน ไทยลาว together ไปไทยมาลาว ไปไหนไปกัน ไทยลาว together.